เฮ้ยนิชา
เอ้า
เฮ้ยเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
เฮ้ยทางนี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมว่า
มาได้ไงเนี่ย ลมอะไรพัดมา
โอ้โห นี่แกทักเป็นละครแบบยุคโบราณเลยนะแหม ฉันก็คิดถึงแกดิว่าเลยมาหานี่ไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ยฉัน พูดไปแล้วก็น้อยใจอ่ะ ก็แม่ฉันนะสิพอรู้ว่าจะมาหาแกใช่ป่ะก็รีบเนี่ยไปต้มสามกษัตริย์มาให้แกเลยเนี่ยรู้จักว่าสามกษัตริย์อ่ะ
ทองเงินนาค
แอมโอ้โหไม่ใช่ที่เขาดังในเน็ตนี่ไง
เฮ้ย อ๋อ
คือที่เขาเอาน้ำขิงเนี่ยไปต้มกับเห็ดหูหนูแล้วก็ใส่พุทรา กินเพื่อสุขภาพ
โอเค
เอามาให้แก
ขอบคุณแม่แกมากเลยนะ
เออ
เดี๋ยวลองชิมดู
เออ น้อยใจอ่ะฉันไม่ได้กินสักคำหนึ่งเลย เป็นไงอร่อยดิ ฮะ อะไร
มันมันแปลกๆอะแกมัน แปลกๆปลาแรมปลาแรมมัน
เฮ้ยคิดไปเองเปล่าเฮ้ยสมุนไพรธรรมชาติไงเขาไม่ใส่น้ำตาลไงมันก็มีแบบเออมันก็รสชาตินี้แหละ เพื่อสุขภาพ
โอเคเพื่อสุขภาพจะกินให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนยายจะกินนะเว้ยแม่ฉันฝากบอกมาด้วย
ว่า
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน
เอาคืน
เฮ้ยล้อเล่น
อ๋อกินได้นะ
กินได้
โอเค
อีกหนึ่งแม่ฉันฝากบอกเหมือนกันครั้งที่สอง
อ๋ออีกแล้วอ่ะว่า
อร่อยสามสกปรกสิบเลย
อ๋อเอาคืน
พูดเล่น
<laughs> ไม่กินแล้วได้ไหม
ถูกหลักอนามัย
โอเค
จะได้กินไหมวะเนี่ยเออกินที่เหรอนิชา
เออ งั้นชิมนะ
เออชิมไปก่อนก็ได้เอา เป็นไงอะ เฮ้ยทำไมทำหน้ากันนะ เฮ้ย อะไร
มัน มันแปลกๆปะมันแบบปลาแรมปลาแรมอะ
โอ้ โหแกคิดไปเองแล้ว ก็สมุนไพรอ่ะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมันมีน้ำขิงเห็ดหูหนูพุทรารสชาติว่าอย่างนี้แหละ
หรอ
เออฉันเคยกินอยู่มัน รสชาติมันพูดไม่ถูกใช่ป่ะ
ใช่มันมันปลาแรมมันแปลกแปลกๆมัน
มันมัน มัน มันเนอะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เออใช่
แต่เพื่อสุขภาพ
โอเค
ลุย
โอเคลุย
แม่ฉันสั่งต้มมาให้แม่ต้มมาให้เฮ้ยโห
ฮึบ
นี่กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
แม่ฉันฝากบอกเออโอ้โหโห
อืม
กินน้อยๆเป็นยาถ่ายกินมากๆเป็นยาระบาย
อยาก <laughs> ไม่ทันแล้วมั้ง
เออไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรช่วงนี้ท้องผูก
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแบบเต็มที่ก็ได้เฮ้ย พูดถึงนึกออกเลย นึกออกเลย
อ่ะว่า
ไม่พอเห็นแกจีบปุ๊บใช่ป่ะแม่ฉันช่วงนี้กินน้ำน้อยเว้ย วันๆไม่กินน้ำเลยแล้วก็เล่นแต่มือถือ
อ๋อ
เล่นแต่เกมเขี่ยแต่เพชรอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ปลูกผักเว้ยบางวันนี่นะถึงขนาดว่าลืมกินยากินยาผิดกินยาถูกอ่ะ
อุ้ย
นี่แกฉันเครียดมากเลยเว้ยแกพอจะมีแบบ ตัวช่วยให้ฉันได้ดูแลผู้สูงอายุแบบอย่างสบายใจหายกังวลไหม
อืม อ่ะนึกออกแล้ว
จริงไหม
เออ ฉันว่าฉันจะพาแกไปหาอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ใหญ่
บ้าเหรอ อาจารย์คนเป็นๆนี่แหละ
เอออ๋อฉันกลัวผีไงเออแบบคิดว่า
โอ้ยคนไม่ใช่ผี
หรอแล้วอาจารย์ชื่ออะไรอ่ะ
อืม แกชื่ออาจารย์ชุติมา เป็นอาจารย์ภาควิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
อ๋อเหรอแล้วแกอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืมแกอยู่ที่ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
นิชา นี่แกคนหรือ เอ ไอ วะเนี่ยแกแกจำได้ไงวะ
คน
เฮ้ยหรอแล้วอาจารย์เขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเก่งมาก อาจารย์และนักศึกษาเนี่ยนะ ได้ร่วมมือกันในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการพยาบาล เป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง เพื่อจะได้มาประเมินสภาวะสุขภาพของผู้สูงอายุ
หรออะไรแอปนี้มันชื่ออะไรอ่ะ
อืม ชื่อว่าแอปพลิเคชัน แอล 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 Senior Care by CRA
แล้วแล้วแอปนี้มันมันมันคืออะไรฉันอยากรู้
อืมไปฟังจากปากอาจารย์เลยดีกว่าไป
ไปไปเว้ยไปไปเว้ยเพื่อนไปไป เฮ้ยทำไมจะไปทางนู้นน่ะ
ก็มันไปทางนู้นนะ
ก็ไปทางนู้นก็ไปที่
เออไป
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นแล้วไปเดินไปทางนี้อ่ะ
เดินอ้อมโต๊ะ เดินอ้อมโต๊ะมาหยิบน้ำ ขอแห้ง
ไม่
เออเดินอ้อมโต๊ะมา เดินอ้อมโต๊ะมา ไปเร็ว อาจารย์รอแล้ว
เดินอ้อมโต๊ะไปหยิบน้ำที่จะแกอยู่
ไม่ต้อง
นิชาแกไหวปะเนี่ย
ไปไม่ต้องถามไปคุยกับอาจารย์
แกไหวปะเนี่ยแกไหวปะเนี่ย
ไหวก็ถามเยอะก็
ฉันไม่ไหวแล้วกับแกเนี่ยฉันไม่ไหวจริงๆอะไรของแกวะเนี่ย
ก็เลยต้องหยิบน้ำสิ ค่ะ
เฮ้ยหรอแกแล้วอาจารย์อยู่ไหนอะ เฮ้ยเอาตอนนี้เหรออาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญ
ค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับโอ้โหแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม
เลยค่ะ
อ้าวคุณหยวนเก้าอี้ค่ะเก้าอี้
ครับอ๋ออ๋ออ๋อ
เชิญนั่งเก้าอี้เชิญนั่งค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ คือพอดีวันนี้ นี้พาเพื่อนนะคะ
ครับ
มาปรึกษาแล้วก็สอบถามอาจารย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน แอล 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 Senior Care by CRA ค่ะ
ใช่เลยอาจารย์ไม่เสียเวลาเนอะตอนนี้ขาดหมอหรือพยาบาลครับผมจะมาสมัครงานเฮ้ย ล้อเล่นครับอาจารย์ล้อเล่น คือผมมีความสงสัยคือว่าผมมาดูแลคุณแม่ใช่ไหมครับแล้ว ผมมีความกังวลใจมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่เพราะว่าช่วงนี้เขาติดเกมเล่นเกมแล้วก็ปั๊มปั๊มเป๋อๆบ้างบางทีปัญหาสุขภาพก็เรื้อรังด้วยครับคราวนี้ก็อยากจะหาตัวช่วยครับก็เลยอยากรู้ว่าแอปพลิเคชัน แอล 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 Senior Care by CRA คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็ แอล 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 Senior Care by CRA นะคะ ซึ่งจริงๆ แอล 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 มาจาก Lifelong Learning นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะคิดค้นกันมานะคะ เพื่อจะใช้กับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งใน แอล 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 Senior Care by CRA เนี่ยประกอบด้วย สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยเป็นแบบประเมินภาวะสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ ส่วนที่สอง
อืม
เป็นเกมนะคะ ซึ่งเหมาะกับผู้สูงอายุที่คิดว่าเริ่มมีภาวะสมองเสื่อมนะคะ
ว้าย
แล้วก็ส่วนที่สาม เป็น e-book e-learning ค่ะ ซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุค่ะ
โอ้โหตรงประเด็นเลยฮะอันนี้คือก็ง่ายๆก็คือโหลดมาใช้ได้เลยมันใช้ยากไหมครับอาจารย์คือหมายถึงว่าแอปพลิเคชันเนี้ยคือต้องเป็นวัยรุ่นไหมผู้ใหญ่เนี่ยมันคือ interface หรือว่าหน้าตาของมันเนี่ยผู้ใหญ่ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลยไหมครับ
ก็ไม่ยากค่ะ เพราะเราคิดว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเราดีไซน์ออกมาให้เฉพาะกับผู้สูงอายุค่ะ
โอ้นี่อาจารย์ฮะโน้ตบุ๊กนี้มีมีหน้าตาอยู่ไหมฮะเนี่ย
มีค่ะมีค่ะ
นั่นไงมันเป็นตาทิพย์ผมตาทิพย์ไง
อันนี้นะคะอันนี้เลยค่ะใช่นะ
ผมผมแบบอาจารย์ทิพย์ผมก็ต้องตาทิพย์อ่ะ อ๋อแบบนี้เป็นแบบนี้นี่คือหน้าตาเป็น
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
แอปได้ไอเดียมายังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็แอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ได้คิดค้นมาจากเราเนี่ยได้ทำการออกไปนะคะ เจอผู้สูงอายุเยอะมากเลยค่ะ ที่ที่เวลาเราพานักศึกษาไปนะคะ แล้วนักศึกษาเนี่ยต้องใช้แบบประเมิน ซี จี เอ อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงเพื่อเก็บรวบรวม Data พวกนี้แทนแทนใบใบประเมินนะคะ ที่ที่มันจะมาเป็นกองเป็นตั้งตั้งตั้งในผู้สูงใช่เป็นกระดาษค่ะ
อืม เป็นกระดาษเลยอาจารย์เดี๋ยวมันก็หายไปบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราเอามาแล้วก็เราจะต้องทำการวิเคราะห์ค่ะ
ครับ
ทำการวิเคราะห์ว่าในแบบประเมินแต่ละแต่ละใบเนี่ยผู้สูงอายุคนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
อื
นะคะนำนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหรือให้การพยาบาลการดูแลอย่างไรในในอนาคตนะคะ
ม ครับ
คราวนี้เราก็เลยว่าเอในในในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่จะมีภาวะการคิดรู้บกพร่อง หรือภาวะอาจเข้าสู่ภาวะเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมนะคะเราก็เลยแอดเข้าไปด้วยว่าอ๋อนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากเราที่เราทำแบบประเมินแล้วเนี่ยเราทำเกมขึ้นมาดีไหมเพื่อที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากจะได้ทำแบบประเมินยังมีเกมเล่นเพื่อพัฒนาแล้วก็ฝึกสมองไปด้วยค่ะค่ะแล้วเราก็ยังคิดอีกว่าเอ๊ะถ้านอกจากนั้นเขาเบื่อเกมเราทำยังไงอีกนะเราก็เลยมีอีบุ๊กเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะใช่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
อ๋อ
แอปพลิเคชันเราเนี่ยสามารถรู้ด้วยค่ะว่าผู้สูงอายุท่านเนี้ยต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
รู้ได้ไงฮะอาจารย์หมายถึงว่า
เออก็คือว่ามันก็จะเป็นประเมินผลออกมาเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีช่องทางติดต่อค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะ direct message มาค่ะซึ่งเราจะมีทีมแอดมินหลังบ้านเนี่ยซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยค่ะเป็นคนช่วยตอบใช่ค่ะก็
ช่วยเหลือเลย ว้าว
ทำเกี่ยวกับการให้ข้อมูลนะคะอาจารย์
ครับ
คุณหยวนแล้วก็จะมีเกี่ยวกับการส่งต่อแล้วแต่ค่ะว่าในในเคสเคสนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไร
อ๋อคือจะไปรักษาที่ไหนอะไรยังไงต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นผมขออนุญาตดีกว่าฮะไหนๆก็ถามมาแล้วจะได้เคลียร์ให้ครบสาม สามหน่วยเลย
ค่ะ
เรื่องของ อีบุ๊กด้วยดีกว่าฮะว่าอีบุ๊กนี่คือมันมันคือหนังสือที่เราอ่านได้ทางพวกอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้แหละแล้วมันข้อมูลมันคืออะไรฮะหนังสือเหล่า
ค่ะ
อีบุ๊กนี้ก็คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยไม่ว่าวัยไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
นั้นคืออะไรฮะ ครับ
ส่วนใหญ่ที่คุณหยวนบอกคุณแม่ติดมือถือ
ครับ
มันเป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าของเรา เราทำยังไงให้ผู้สูงอายุได้เข้าถึงข้อมูลได้ได้ดีอะค่ะ
ครับ
ก็คือเราเลยพัฒนาแอปอย่างที่อาจารย์ทิพย์บอกกี้นี้นะคะ อีบุ๊กจะมีส่วนที่ว่าทำยังไงให้รู้จักสมอง สมองเสื่อมเป็นยังไง อันนี้คือการให้ความรู้ในบทที่หนึ่งของเรา
ครับ
เรามีส่วนห้า section นะคะห้าบทบทที่สองบริหารสมอง รู้ไหมคะว่าบริหารสมองเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อให้สมดุลสมองซีกซ้ายซีกขวาสมดุลกัน เราก็จะมีท่าบริหารสมอง พร้อมทั้งประโยชน์แต่ละท่าด้วยค่ะ
ถ้าบริหารสมอง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีประโยชน์ในนั้น แล้วอีกส่วนที่สาม
โอ้
สำหรับผู้ดูแลที่จะต้องมีปัญหาต้องดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมแล้ว
ครับ อืมเข้าใจเลย
ทั้งที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ฮะ
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ปานกลาง แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมดแบบนี้ค่ะ
ครับ เข้าใจเลย
คือถ้าผู้ดูแลมีปัญหาปุ๊บสามารถมาดูอีบุ๊กเราได้
อื
นะคะ แล้วก็บทต่อไปก็จะมีเกี่ยวกับการป้องกันภาวะสมองเสื่อม
ม
ก็อย่างเราทุกคนอย่างผู้สูงอายุทุกคนยังไม่ต้องเป็นก็ได้ค่ะ แต่มันเกิดจากความเสื่อมของผู้สูงอายุอยู่แล้ว เราพัฒนาไงเพื่อให้เขาเกิดภาวะสมองเสื่อม
ครับผม
ก็พฤติกรรม ไม่ว่าอาหารออกกำลังกาย หรือพฤติกรรมการเข้าสังคมต่างๆ เราก็จะมีบอกในอีบุ๊กเราด้วยค่ะ
สุดยอดอันนี้ผมบอกเลยนะว่าผมเข้าใจที่อาจารย์พูดทุกอย่างเลยฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ดูแลผู้สูงอายุอย่างเดียวแต่มันคนที่ดูแลผู้สูงอายุเหล่านั้นนะเขามีภาวะเครียดยิ่งถ้าเป็นลูกเป็นหลานด้วยเนี่ยพอคุณแม่คุณพ่อเป็นอะไรปุ๊บมัน
ใช่ค่ะ
ภาวะกดดันอยู่ที่เราหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วบทสุดท้ายของเรานะคะเป็นผลกระทบที่เกิดจากภาวะสมองเสื่อม
ดีมากเลย ครับ
อันนี้คือดีมากเลย ผลกระทบภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่จะเจอได้ในผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อม เป็นประโยชน์สำหรับผู้ดูแลและก็ผู้สูงอายุเอง นะคะ ก็คือภาวะแทรกซ้อนไม่ว่าระบบกล้ามเนื้อระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหาร เราจะมีวิธีการป้องกัน แล้วก็วิธีแนวทางที่ช่วยเหลือผู้ดูแลในการส่งต่อ ที่เขาสามารถอ่านข้อมูลได้ แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจ เราก็ที่อาจารย์ทิพย์บอกว่ามีหน่วยที่แอดมินสามารถส่งข้อความมาปรึกษาเราได้นะคะ
ครับ มีคนตอบให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาเพราะมันทันใจเลย
ใช่เลยค่ะ
ใช่
ไม่งั้นต้องนั่งขับรถมารถติดกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลมาหาหมอปุ๊บหมอคิวเต็มจบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
อันนี้อยู่บ้านพิมพ์เลยมีปัญหาตรงนี้แก้ไขเลย
พิมพ์
ใช่ค่ะ
ใช่เลยใช่แล้ว
เฮ้ยแต่ผมต้องถามก่อนนะฮะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของโรคนี่มันโรคอะไรบ้างฮะสมองเสื่อมอย่างเดียวเลยไหมฮะหรือจริงๆมีหลากหลายโรคมากเลยฮะ
อ่าเราจะเน้นเรื่องสมองเสื่อมแต่ก็คือว่าทำยังไงเพื่อไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนและป้องกันการเกิดภาวะสมองเสื่อม
ครับ
เพราะสมองเสื่อมถ้าเป็นแล้วมันจะผลกระทบต่อตัวผู้สูงอายุเองแล้วก็ผู้ดูแล
ใช่
จำลูกไม่ได้จำบ้านไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
แม้กระทั่งตัวเองก็จำไม่ได้บางทีอาจจะถึงขนาดลืมภาษาการพูดไปเลยก็ได้
ใช่
ใช่ค่ะ
โหนี่
เขา
น่ากลัวเหมือนกันนะฮะที่ฟังฟังมาเนี่ยแต่ว่า
เพราะ ใช่ค่ะเพราะเขาลืมได้หมดเลย
ไม่แล้วแล้วข้อมูลตรงนี้คือจะต้องเป็นเฉพาะคนที่มาที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลไหนก็ได้ไหมฮะหรือว่าต้องเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เท่านั้นเอง
ไม่ค่ะ คือแอปพลิเคชันเนี้ยค่ะ
ได้
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลังทดลองใช้
ครับผม
ค่ะก็คือสามารถใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อมาทางที่วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีนะคะ ว่าสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการวิจัยนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเฟสที่กำลังทดลองใช้นะคะ ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยค่ะ คิดว่าจะเอาแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ สามารถแขวนไว้ให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วก็เอาไปใช้จริงๆค่ะ
สุดท้ายนี้คงไม่มีอะไรก็คงต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยขอเป็นตัวแทนเลยในฐานะที่เป็นหนึ่งคนที่เป็นลูกที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุและก็เป็นตัวแทนของผู้สูงอายุทุกท่านด้วยที่ ไม่ทอดทิ้งเขาเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนก็เอาใจแต่วัยรุ่น
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าผู้สูงอายุ ถูกทอดทิ้งหมดเลย ทุกวันนี้เรามีแอปของผู้สูงอายุเองแล้วด้วย แล้วมีประโยชน์แบบครบองค์รวม สามร้อยหกสิบ องศาเลย
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากนะฮะ
ะ
แล้วก็อาจารย์สามารถจะอยู่คุยได้สักสองชั่วโมงไหมครับ
เดี๋ยวต้องทำงานต่อใช่
<laughs>
อ๋อต้องไปแล้วเหรอฮะ
ไหมคะใช่ค่ะ
ต้องไปแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
ได้ได้ไม่เป็นไรฮะ ไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสได้เจอกันใหม่นะอาจารย์ฮะ
เนี่ยค่ะ
ซี อาร์ เอ Tip เกร็ดความรู้เพื่อสุขภาพ สัปดาห์นี้พบกับ ข้อแนะนำนวัตกรรมแอปพลิเคชันประเมินภาวะสุขภาพผู้สูงอายุ LLL Senior Care by CRA เป็นหนึ่งในการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมทางการพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุ จะช่วยส่งเสริมสุขภาพ และคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุในชุมชนเมือง สนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจ และเตรียมพร้อมในการดูแลตนเอง ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางร่างกาย สมอง อารมณ์ และสังคมได้ดียิ่งขึ้นครับ และนวัตกรรมนี้จะช่วยให้ผู้สูงอายุ สามารถประเมินสุขภาพได้ด้วยตนเอง มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านเกมในแอปพลิเคชัน และเรียนรู้ภาวะสมองเสื่อม การดูแลตนเองและป้องกัน เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น สู่ความเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ